สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางน้ำร่องน้ำเมื่อกี้เห็นปลากระโดดขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนว่าเป็นปลาอะไร จะเป็นระหว่างทางนะคะ ทุกคนพอดีขับรถผ่านเจอร่องน้ำตรงนี้เห็นปลากระโดดขึ้นมาค่ะ ก็เลยจอดรถแป๊บนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นปลาอะไร ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ทุกคนฝนตกทุกวันเลย จะเจอปลาขึ้นมาบนท้องถนนเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมอหรือว่าปลาช่อนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนี่เดินเลาะๆหากันดูนะคะ ทุกคนว่ามีปลาอะไรอยู่แถวนี้บ้าง ส่วนใหญ่ที่ฮุบหรือกระโดดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยก็จะเห็นเป็นปลาช่อนเลยนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นปลาช่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะว่าตรงนี้มีปลาอีกไหมบรรยากาศลมแรงอากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นแบบโล่งๆเลยนะคะ ทุกคนท้องไร่ท้องนาแล้วก็ข้างๆจะเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาอย่างเงี้ยค่ะไปค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราเอาปลาไปปล่อยกันที่กระโดดขึ้นมาบนกลางถนนจะเป็นปลาช่อนนะคะ ทุกคนไปช่วยลุ้นกันหน่อยว่าวันนี้จะจับปลาได้ไหมตัวลื่นๆมากเลย จับปลาช่อนไปปล่อยกันจะไปปล่อยตรงไหนดีคะทุกคนเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบ่อปลาเราปล่อยลงบ่อปลาไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยเจ้าปลาช่อนเนี่ยกินกุ้งของเขาแน่เลยจับได้แล้วได้แล้วทุกคนนี่ไง ตัวลื่นมากเลยค่ะทุกคนหลุดมืออีกแล้วเอาไงดี แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนลุ้นกันหน่อยนิ่งหน่อยสิได้แล้วทุกคนไปปล่อยกันค่ะ เดี๋ยวไปหาที่ปล่อยกันตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเราจะไม่ปล่อยนะคะ เดี๋ยวไปหาคลองปล่อยกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปปล่อยปลาช่อนลงคลองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ